สวัสดีครับแอดมินสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม มาแล้วนะครับผมพี่น้องเลขปู่ดำนะครับผมพี่น้อง ปู่ดำไก่เลขมาแล้วนะครับผมพี่น้องในงวดวันที่16ธันวาคมนะครับผมพี่น้อง2563นะครับผมพี่น้อง ให้มาทั้งเลขบนนะครับผมพี่น้องแล้วก็เลขล่างนะครับผมเน้นๆนะครับผมพี่น้องเนาะแอดมินก็ได้ตามต่อนะครับผมเลขปู่ดำมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมพี่น้อง ความรักก็คือการให้เนาะพี่น้องเนาะแอดมินก็เลยนำมาแบ่งปันพีนะครับผมแบ่งปันน้องนะครับผมเนาะไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะในการเสี่ยงโชคลอตเตอรี่นะครับผมพี่น้องเนาะ เพื่อสิมีโชคเนาะพี่น้องเนาะเพื่อสิมีลาภนะครับผมกับเลขปู่ดำเนาะพี่น้องเนาะต้อนรับปีใหม่นะครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้องก็มาชมเบิ่งนะครับเนาะว่าตัวเลขปู่ดำนะครับผมเนาะที่ให้มาในงวดนี้นะครับผมเนาะจะถูกอกถูกใจพี่น้องบ่หรือจังใดเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะบ่เสียหายนะครับผมเนาะพี่น้องเนาะ มักเฮาก็ตามเนาะพี่น้องเนาะไม่มักก็ผ่านนะครับผมเนาะ ก็มาชมเบิ่งครับพี่น้องว่าตัวเลขจะถูกอกถูกใจบ่นะครับผม ครับผมพี่น้อง กะเลขปู่ดำนะครับผมเนาะเลขบนปู่ให้มานะครับ06นะครับผม08นะครับผมพี่น้องแล้วก็09นะครับผมตัวเดียวกันเด้อนะครับผมกับเลขล่างเนาะพี่น้องเนาะปู่ก็เน้นย้ำมาครับผมว่าตัวเดียวกันนะครับผมเนาะเลขล่างกับ60นะครับผม80เนาะพี่น้องสิกลับนะครับเนาะ บ่ให้มาบ่หลายนะครับผมพี่น้องแอดมินว่าก็น่าสนอยู่นะครับเนาะ ครับผมพี่น้องสำหรับเลขหลักร้อยนะครับผมป่วยมา2คู่นะครับพี่น้องเนาะให้มา068นะครับผมพี่น้องแล้วก็069นะครับผมเนาะพี่น้องก็ไว้พิจารณาเบิ่งนะครับผมเนาะเบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะครับผมพี่น้อง ถ้ามักเฮาก็ตามเนาะพี่น้องเนาะมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคกับลาภเฮานะครับเนาะพี่น้องว่าสิมีบุญวาสนากับปู่ดำบ่นะครับผมเนาะถ้ามีมันก็ต้องโดนเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมพี่น้องกะ แอดมินก็มีแต่ความฮักพี่ฮักน้องเด้อนะครับผมเนาะเลขเด็ดดังๆนะครับผมสำนักดังๆดีๆแอดมินก็มานำเสนอมาแบ่งปันพี่น้องเนาะครับผมเนาะเฮาก็เบิ่งไว้พิจารณาไว้นะครับผมเนาะไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมเนาะแอดมินก็เป็นสื่อกลางเด้อนะครับผมเน้นย้ำก็มีแต่ฮักพี่ฮักน้องนะครับเนาะครับผมสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับเนาะที่บ่สนใจนะครับผม กับเลขปู่ดำก็กดเลื่อนผ่านได้นะครับผมเนาะบ่ว่ากันนะครับผมพี่น้องสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับผมเนาะที่ชื่นชอบเนาะกับเลขปู่ดำนะครับผมเนาะก็แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะไว้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคลอตเตอรี่เนาะพี่น้องเนาะในงวดวันที่16ธันวาคมนะครับ2563นะครับผมที่จะมาถึงนะครับเนาะ ครับผมพี่น้องก็ขอให้พี่น้องนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมก็ขอขอบพระคุณเด้อนะครับผมขอบพระคุณพี่น้องนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ ครับผมพี่น้องที่เขามารับชมแล้วนะครับผมก็อย่าลืมเด้อนะครับผมฝากนะเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แอดมินนะเด้อนะครับผมเนาะเพื่อพี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆนะสำนักดังๆต่อไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับวันนี้นะครับผมเนาะแอดมินก็ขอให้พี่ให้น้องนะครับผมอยู่ดีมีแห้งนะครับผมเนาะโชคดีมีความสุขทุกท่านเด้อนะครับผม แอดมินก็ขอลาไปก่อนไว้เจอพี่หน้านะครับผมสวัสดีครับ